สามารถปลดบ้านได้ค่ะ แล้วก็ถูกรางวัล หลายๆงวดติดต่อกันค่ะชื่อยุ้ยค่ะ เป็นพนักงานบริษัทค่ะ
ครับผม
ค่ะ
ทำไมถึงมารู้จักมหายันต์นี้ได้ครับ
ก็มีเข้าไปติดตามที่เพจศรัทธาพารวยอะค่ะก็เลยรู้จัก กับอาจารย์ไพโรจน์กับแล้วก็รายการออกทีวีอะค่ะ ค่ะก็เลยติดต่อกับเพจศรัทธาพารวยมาค่ะ
ไม่ทราบว่าก่อนบูชาหรือจองคิวมหายันต์เนี่ยเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ ไม่ค่อยมีโชคลาภเท่าไหร่ค่ะแล้วก็ มีต้องผ่อนบ้านผ่อนรถด้วยอะค่ะ
ครับผม
ก็คือสุขภาพก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ค่ะ
ครับผม
ก็เลยอยากจะบูชาผ้ายันนี้มาค่ะ
แล้วไม่ทราบว่าหลังบูชามหายันต์แล้วเป็นไงบ้างครับ
หลังบูชาก็ มีสิ่งดีๆเข้ามาเยอะค่ะก็สามารถปลดบ้านได้ค่ะ แล้วก็ถูกรางวัล หลายๆงวดติดต่อกันค่ะ ก็สามารถหมดบ้าน ที่เป็นหนี้อยู่ค่ะคือ หมดเลยค่ะ
เชื่อในปาฏิหาริย์ของผ้ายันต์นี้ 100% ไหมครับคุณยุ้ย
เชื่อค่ะ เชื่อ 100% เลยค่ะก็บูชาจากเพจศรัทธาพารวยค่ะของอาจารย์อั๋นค่ะ
บูชาจากเพจนี้ได้ของจริงแน่นอน 100% ใช่ไหมครับ
ได้ของจริงแน่นอน 100% ค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านอาจารย์ไพโรจน์ครับ
สวัสดีครับ
ครับ วันนี้มีข่าวดีมาบอกนะครับสำหรับผู้ที่สั่งจองมหายันต์นะครับในวันที่ 29 ธันวาคมปลายปีที่แล้วไม่ทันนะฮะ ตอนนี้นะฮะมีทางด้านของพยัญชนะนะครับที่เขียนจากท่านอาจารย์ไพโรจน์ รื่นวิชาให้ทุกท่านได้สั่งจองกันได้นะครับผมหมดแล้วหมดเลยนะฮะมีไม่มากนะฮะสำหรับท่านที่สนใจจริงๆนะสามารถติดต่อผมได้นะฮะที่เบอร์ 064-2899236 อาจารย์อั๋นนะฮะ